สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่สองหลังจากที่ว่าเฮาห่างหายจากตลาดนัดไปโดนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิลงขายอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมปราสาทเมืองใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ปราสาทเมืองใหม่นี่ถามว่าพิกัดมันอยู่หม้องใดว่าติพี่น้องก็อยู่เลยแยกไฟแดงปราสาททางมาช่องจอมนี่ล่ะค่ะเลยมาหน่อยเดียวนี่ค่ะพี่น้องพี่น้องก็พยายามหันแนมเบิ่งทางขวาอยู่ข้างหลังธกสแม่ค่ะพี่น้องธกสสาขาปราสาทเมืองใหม่เนาะจ้ะตลาดก็สิตั้งอยู่หม้องนี้ล่ะค่ะตลาดคลองถมที่แม่อันดามาลงนี่ก็สิเป็นตลาดมื้อเดียวกันกับที่ว่าเขาเจ้าขายทุกๆเลขห้าแม่ค่ะพี่น้องก็สิมีทุกวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้าเนาะจ้ะส่วนตลาดนัดคลองถมอันนี้ก็สิเป็นตลาดคลองถมที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในอำเภอปราสาทแล้วล่ะค่ะพี่น้องในส่วนของสินค้าที่ว่าแม่อันดาสิลงขายในมื้อนี้นั่นหลักๆเลยก็สิมียำมีสุกี้แล้วก็สิมีชาบูเนาะค่ะพี่น้องก็สิเป็นสุกี้ชาบูสิเป็นยำแบบที่ว่าเสียบไม้แหมค่ะยำกับชาบูเสียบไม้ของแม่อันดานี่ก็บ่ได้ขายแพงเด้ค่ะพี่น้องข้อยก็สิขายไม้ละสิบบาทซื้อสิบไม้ก็สิแถมไม้หนึ่งเนาะจ้านอกจากจะมียำมีสุกี้มีชาบูเสียบไม้แล้วแม่อันดาก็สิยังมีไข่ไก่มีหอมแดงกระเทียมบักพริกแห้งแล้วก็สิมีปลาร้านอกจากปลาร้าแล้วนั่นก็ยังมีพริกผงอีกเนาะค่ะพี่น้องคันแม่นว่าพี่น้องคนใดผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาอุดหนุนแม่อันดาได้เลยเด้อค่ะพิกัดร้านข่อยนี่ก็สิอยู่ข้างๆร้านหมูเด้อค่ะพี่น้องอยู่ซอยสุดท้ายเลยจ้าข่อยเองก็ขออนุญาตฝากร้านเล็กๆน้อยๆนี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ